สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแม่องุ่นและน้องบิวตี้นะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางฮานอยพิเศษนะคะ ประจำงวดวันที่ 7 มิถุนายน 2563 นะคะ ประจำงวดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจผลรางวัลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เมื่อวานนี้นะคะ ผลรางวัลฮานอยพิเศษนะคะ บน 281 ล่าง 72 นะคะ โดยชุดเด่นวิ่งรูดของเราในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาครบเลยนะคะ มาครบทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ 8 หลักหน่วยหลัก 10 บนนะคะ แล้วก็ 1 หลักหน่วยล่างและก็ 7อ๋อไม่ใช่ 1 หลักหน่วย 10 ไอหลักบนนะคะ พูดผิด แล้วก็ 7 หลัก 10 ล่างนะคะ ส่วนในตารางของเราวันนี้นะคะก็ เข้าเพียงบนเพียงชุดเดียวนะคะ นั่นก็คือ 81 นะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่มี 2 นะคะ แล้วก็ชุดเด่นวิ่งชุดกำลังวันนะคะ มา 8 กับ 7 เพียง 2 ตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนชุด 2 ตัววันนี้นะคะ เราพลาดไปนะคะ ไม่ได้จับ 8118 มานะคะ เรามีแค่ 14 15 16 17 นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ชุด 3 ตัวก็ไม่มีนะคะ วันนี้เป็นวันของขาวิ่งขารูดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ตามชุด 2 ตัวนะคะ มาค่ะ มาติดตามกันต่อของวันนี้นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้ในตารางของเราก็จะมี 1 0 9 8 และ 4 ค่ะ โดยชุดเด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะ โดยทุกท่านสามารถจับเองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในตารางตรงนี้ โดยชุดเด่นในวันนี้นะคะ ก็จะมี 9 0 และ 1 ค่ะ และกำลังวันนะคะกำลังวันอาทิตย์วันนี้นะคะ 5 0 4 และ 9 ค่ะ โดยทุกท่านสามารถนำชุดเด่นนะคะมาจับคู่กับในตารางได้เลยนะคะ และท่านใดที่จับไม่เป็นนะคะก็สามารถดูตามที่แม่องุ่นได้เขียนไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะโดยวันนี้ชุดเด่นก็จะมี 02 10 39 49 80 32 82 89 90 91 92 และ 12 ค่ะ และ 91 ชุด 3 ตัวในวันนี้นะคะก็จะมี 980 289 139 012 591 และ 049 ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแม่องุ่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยดีเสมอมานะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ